เชิญท่านมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมขอสนับสนุนนะครับจาก สมาชิกจากพรรคก้าวไกลนะครับคุณนิติพลผิวเหมาะนะครับที่เสนอยตินี้พร้อมกับอีก10 ยติที่ ฝ่ายวิชาการนะครับได้นำเสนอไว้นะครับผมได้อ่านอย่างละเอียดครับท่านประธานผมคิดว่า ฝ่ายวิชาการนะครับได้วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไป แล้วก็ผลกระทบต่างๆทั้งในทางวิชาการข้อมูลจากต่างประเทศในประเทศและมีสถิติผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วนะครับ ผมอยากเสนอแนะเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นนี้ได้ดำเนินการในการทำงานต่อไปครับท่านประธานครับ ความคาดหวังของผมครับท่านประธานว่ากรรมาธิการ ที่จะดูแลเรื่องปัญหาภัยแล้ง ที่เราเรียกว่าเอลนีโญเนี่ยครับผมว่าพูดในจังหวะที่น้ำกำลังจะมาเนี่ยผมว่าดีครับท่านประธานครับ ที่บ้านผมในที่เชียงใหม่นะครับฝนตกไม่หยุดเลย น้ำป่าก็ไหลหลากนะครับ แล้วผมเข้าใจว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะลงมาที่ภาคกลาง นะครับไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาอย่างไรนะครับเราก็จะได้รู้ว่าน้ำที่มันอยู่ในหน้าฝนในฤดูน้ำหลากเนี่ยเราจะเก็บมาแก้ปัญหาในหน้าแล้งยังไง เพราะฉะนั้นความคาดหวังของผมคือว่ากรรมาธิการชุดนี้ที่จะเกิดขึ้นมาผมคาดหวังว่า ท่านจะต้องมีแผนแม่บทที่จะชี้แนะว่าประเทศไทยจะแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งอย่างไร นะครับทุกมิติเลยนะครับท่านประธานครับต้องมีแผนแม่บทในการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ว่าสภาชุดหน้าชุดที่27 28ก็มาตั้งเรื่องภัยแล้งอีกนะครับผมคิดว่ามันไม่ควรจะตั้งกรรมาธิการซ้ำซากและเรื่องเดิมๆแบบนี้ความคาดหวังของผมผมคิดว่ากรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นในรอบนี้จะต้องดูทั้งระบบนะครับทั้งเรื่องมิติองค์ความรู้มิติเรื่องรูปแบบและกลไกข้อกฎหมายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านประธานครับ ทีนี้เพื่อให้กรรมาธิการได้เห็นภาพนะท่านประธานผมจะ พาท่านประธานไปดูตัวอย่างว่าการจัดการ การแก้ปัญหากรณีเรื่องน้ำแล้งในพื้นที่สูงเนี่ยอย่างไรนะครับผมอยากชวนท่านประธานไปดูพื้นที่ตัวอย่างนะครับที่ อำเภอแม่แจ่มนะครับหรือเราเรียกว่าแม่วากโมเดลอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านประธานครับ คือพื้นที่สูงเนี่ยหลายท่านก็นึกว่าเอ๊ะนึกภาพไม่ออกว่าจะเอาน้ำที่ไหนในการบริหารนะครับอย่างที่รูปนี้ฮะ ทั้งหมดที่ผมจะนำเสนอเนี่ยชาวบ้านเขาใช้คำว่าระบบการบริหารจัดการน้ำแบบบ่อพวงครับท่านประธาน เป็นบ่อพวงนะครับรูปต่อไปแล้วครับ นะครับเราเรียกว่าบ่อแม่นะครับก็แล้วแต่ว่าพื้นที่เนี่ยเขาจะมีศักยภาพที่จะสร้างได้ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่ นะครับและที่สำคัญคือเขามีน้ำต้นทุนเท่าไหร่ที่จะเอามาหลังจากนั้นก็คือว่าก็จะกระจายไปในพื้นที่ที่มีความลาดเอียงลงไปเราเรียกว่าบ่อลูกนะครับภาพต่อไปขึ้นเลยฮะบ่อลูกนะครับมันก็จะกระจายไปอย่างกรณีตัวอย่างนี้ครับบ่อแม่นะครับสามารถที่จะกระจายให้บ่อลูกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 ไร่ครับท่านประธานครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นในรูปแบบในพื้นที่สูงที่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับ โจทย์สำคัญอย่างนี้ครับท่านประธานครับโมเดลที่ผมได้นำเสนอกรณีแม่วากโมเดลเนี่ย มันไม่ได้มาจากนโยบายของรัฐบาลนะครับไม่ได้มาจากงบประมาณของส่วนราชการ แต่เป็นความตั้งใจที่พี่น้องประชาชนพยายามหารูปแบบวิธีการที่จะแก้ปัญหา เกิดจากการระดมการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับช่วยกันระดมทุนขอความร่วมมือบริษัทเอกชนนะครับส่วนราชการบางส่วนเนี่ยก็เอื้ออำนวยนะครับหน่วยงานองค์กรภาคีไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ส่วนเล็กๆในพื้นที่นะครับเช่นอบต.นะครับโครงการพัฒนาเกษตรที่สูงนะครับมีบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็ช่วยกันขุดนะครับใครมีจอบมีเสียมมีอุปกรณ์อะไร ก็ช่วยกันนะครับซื้ออุปกรณ์และวางแผนอันนี้รูปแบบที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่างความพยายามที่มันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาซึ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่าที่จะนำไปสู่ข้อเสนอของผมใน การให้กรรมาธิการช่วยพิจารณาครับท่านประธานครับ ประเด็นสำคัญผมคิดว่ากรรมาธิการจะต้องพิจารณาเรื่องสำคัญเรื่องแรกก็คือว่า ท่านจะต้องเอาพื้นที่เป็นพระเอกครับ อะไรก็ตามแต่นะครับกรณีเรื่องน้ำขาดน้ำแล้งน้ำแห้งน้ำท่วมเนี่ย มันไม่ได้มาท่วมที่สภานะครับท่านประธานมันไม่ได้มาท่วมที่กรมชลประทานนะครับมันไม่ได้มาท่วมที่กรุงเทพนะครับไม่ได้ไม่ให้แล้งที่กรุงเทพนะครับ เพราะนั่นคือการเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งให้กลไกในพื้นที่ที่เขามีรูปองค์กรในลักษณะของคณะกรรมการก็ดีการดึงกันมีส่วนร่วมจาก ส่วนต่างๆในพื้นที่ก็ดีเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะแก้ปัญหาในรูปแบบภัยแล้งในพื้นที่ของเขาในแบบไหน อันนี้เรื่องสำคัญนะครับที่ผมพยายามจะใช้มันตลอดคือว่าเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับท่านประธานครับ เรื่องที่สองผมคิดว่าอันนี้กรรมาธิการต้องไปดูด้วยครับผมคิดว่าเรื่องภัยแล้งเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกันคือมันจะเกี่ยวข้องเรื่องรูปแบบการใช้ที่ดินครับท่านประธานครับ พื้นที่ที่มันแล้งอยู่แล้วนะครับเราจำเป็นจะต้องไปกำหนดพืชที่มันเหมาะสมในพื้นที่สูงเนี่ยผมคิดว่าพืชหนาวก็ดีอะไรพวกนี้ที่ต้องใช้น้ำหน้าแล้งเนี่ยควรจะลดนะครับเรามีความพยายามที่จะเสนอว่า มีโครงการของรัฐบาลด้วยนะครับว่าสร้างป่าสร้างรายได้นะครับพื้นที่ต้นน้ำของประเทศไทยไม่ว่าปิงวังยมน่านทั้งหมดนะครับ ในอดีตเคยถูกสัมปทานหมดเลยครับท่านประธาน บริษัทต่างประเทศบริษัทในประเทศนะครับคือมันมีความเหมาะสมที่จะเป็นป่าที่ในการสร้างป่าที่จะ นำไปขายและส่งออกแต่วันนี้เรามีกฎหมายห้ามไม่ให้ปลูกแล้วผมถามว่าตอนที่เราไปสัมปทานเราตัดต้นไม้ป่าเนี่ยมันผิดตรงไหนเพราะนั้นคือรูปแบบที่จะต้องคิดว่าการปลูกป่าแล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมป่าไม้ในพื้นที่เหล่านี้ พืชเหล่านี้จะใช้น้ำน้อยลงซึ่งเรามีตัวอย่างนะครับ เรื่องที่3ครับท่านประธานผมคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นมากๆครับก็คือเรื่องของระเบียบ กติกาต่างๆหลายๆเรื่องนะครับหลายๆพื้นที่ประชาชนคิดได้ส่วนราชการก็อยากจะเอาด้วยนะครับแต่ว่าไปติดที่ระเบียบหมดเลยนะครับ อบต.เทศบาลจังหวัดอยากจะทำนะครับแต่ระเบียบนี้อันนี้ก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้งบมาแล้วก็ทำไม่ได้อันนี้กรรมาธิการจะต้องไปดูว่า อุปสรรคที่มันเป็นข้อจำกัดในทางนโยบายในทางระเบียบเนี่ย มันมีอะไรบ้างท่านจะต้องไปทำเป็นข้อเสนอที่มันอยู่ในแผนแม่บทนะครับเป็นข้อเสนอในการปลดล็อกให้อุปสรรคเหล่านี้มันหายไปนะครับสุดท้ายครับท่านประธานครับพรรคก้าวไกลนะครับก็มีข้อเสนอว่า ถ้าตอนนั้นก็คือนโยบายเราคือเราจะสนับสนุนท้องถิ่นนะครับเช่นอบต.เทศบาลนะครับอย่างน้อย10 ล้านบาทนะครับอย่างน้อยนะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นก็คือนโยบายนี้พรรครัฐบาลก็เอาไปได้นะครับสนับสนุนให้ท้องถิ่นเขามีงบประมาณ มีอิสรภาพในการแก้ปัญหาให้ตัวเองพรรคก้าวไกลยินดีที่จะให้นำนโยบายนี้ไปใช้เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ